ต่อไปเรามาดูคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีกันบ้างสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 69 เป็นอย่างไร เดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเคยโดดเด่น เคยโลดแล่น เคยประสบความสำเร็จ และเคยทำอะไรได้มากกว่านี้ ในเดือนกุมภาพันธ์อาจจะมีความรู้สึกนึกถึงอดีตและปัจจุบันแต่ในปัจจุบันนี้คนเกิดวันพฤหัสบดี เดือนกุมภาพันธ์ปี 69 คุณคงต้องซุ่มเก็บและเรียนรู้ต่างๆ เพราะว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยตอนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินโดยตรง แต่ว่าเรื่องการงานการเลื่อนขั้น การเลื่อนตำแหน่ง การงานที่ราบรื่นและมีโอกาสประสบความสำเร็จและเป็นไปในทิศทางที่ดีของคนเกิดวันพฤหัสบดี หรือการใช้อำนาจและการเรียนรู้ต่างๆ ถือว่าโอเคและดี แต่คนเกิดวันพฤหัสบดีขาดเรื่องเงินนะแค่เรื่องเดียวคือเรื่องเงินนะและคนเกิดวันพฤหัสบดีตอนนี้คุณใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์มาแก้ไขปัญหาด้านการเงิน รวมถึงมีการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หุ้นส่วน partner หรือการที่จะหาแหล่งเงินทุนและโอกาสทางด้านของการเงิน เพื่อเข้ามา support เติมให้คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีสามารถผ่านพ้นไปได้ คุณเชื่อไหมว่าคุณจะทำได้และประสบความสำเร็จนะครับและคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยตอนนี้มันมีเรื่องเครียดแค่เรื่องของรายจ่ายที่เราเป็นภาระหนี้สินเช่น เรื่องบ้านเรื่องรถระยะยาว หรือการผ่อนโทรศัพท์เขาเรียกว่าการผ่อนสินค้าระยะยาวที่เป็นละ1ปี2ปี3ปี4ปีแค่นั้น มีปัญหาเรื่องนี้แต่เรื่องการเงินการลงทุนและโอกาสด้านการงาน ถือว่าเป็นปีที่ดี นี่แหละคนเกิดวันพฤหัสบดีจึงเป็น1ใน4วันที่ควรวางดวงรับพลังดวงดาวนะฮะเพื่อที่จะปรับในส่วนของงานและธุรกิจและปลายปี 69 นี้ก็มีข่าวดีเรื่องการงานและการเงิน แต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี 69 นี้ คนเกิดวันพฤหัสบดีก็มีโอกาสประสบความสำเร็จจากความสามารถของตัวเอง เขาเรียกว่าการคิดการวางแผนและการลงมือทำที่ชัดเจนและรัดกุมทำให้คนเกิดวันพฤหัสบดีจะเอาชนะปัญหาอุปสรรคโดยเฉพาะเรื่องการเงินได้แน่นอน ยิ่งใครที่วางกำลังและรับพลังดวงดาวของตัวเองในวันพฤหัสบดีนี้นะฮะอีกแค่2วัน ถ้าคุณจะทำจาก 1,900 ลดเหลือ 199 แต่รับแค่199 คนจะมี4วัน1ก็คือวันอังคาร2วันพุธ3วันพฤหัสบดี4วันเสาร์4วันนี้ที่ควรทำเพราะจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านผลประโยชน์ด้านการงานผลประโยชน์ด้านการเงินอย่างชัดเจน และอีกหนึ่งเรื่องอยากจะชวนคนเกิดวันพฤหัสบดีทำคือสร้างพระทุ่งเศรษฐีของตัวเอง โดยการทำบุญแค่100จะมีแผ่นทองเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเรา และนำแผ่นทองนี้มาหล่อเป็นพระทุ่งเศรษฐี1องค์ และบรรจุไว้ในศาลาสวดมนต์ถือว่าเป็นการสร้างบารมีอีกหนึ่งอย่าง ดังนั้นคนเกิดวันพฤหัสบดีในปี 69 ก็ถือว่าดวงดีแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี 69 ก็มีโอกาสจังหวะดีๆมาจากความสามารถและ sixth sense ของตัวเองด้วย แต่จะให้ดีเราก็เสริมเติมให้ปังกว่าเดิม